สวัสดีค่ะ พบกับช่องรองตุ๊กครูอ๋อย channel นะคะ วันนี้ก็พาทุกท่านนะคะ มาเที่ยวชมวัดถ้ำผาแด่นค่ะ นะคะ เห็นไหมคะทุกคนค่ะ มีน้ำตกด้วย สวยมากเลยบรรยากาศคือแบบ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพา ทุกท่านนะคะ คือ <laughs> คือเอาตรงๆคือตอนเนี้ยคือมาข้ามแล้วคราวนี้เขาบอกถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้อีกห้านาทีนะคะ <laughs> ถ้าเราไม่รีบกลับ เดี๋ยวเราจะได้เดินลงไปนะคะ นี่ชุดจะดึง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  ดึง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 
เอาน้องมาด้วย <laughs> ป๊าป๊าเราไปกันเลย ไม่รู้แหละ พูดแพง
เบนค่ะเบน ดึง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 
ถ่าย ถ่ายรูปด้วยกันนะครับ ไม่มีคนดูแล้วเลย
นี่ซาลาลาจะถ่ายคนเดียวสองคนหรือถ่ายคนเดียว
นี่ไงนี่ไง ศาลาใหญ่ศาลาใหญ่จ้ะ
เอามาแล้วสองท่านละ
ศาลาใหญ่นะคะศาลาใหญ่นะคะ ศาลาร่วมบุญศาลาร่วมบุญ <laughs> ป้าแม่เดินมาทางนี้นะคะ
บ๊ายบายไปด้วยผมจะไปถ่ายพญานาค
ไป เราจะไปดูทางโน้นกัน
ผมจะถ่าย
นี่นะคะเราก็มาดูนะคะ หางพญานา
ระวังลื่น
ค
เขาบอกว่าระวังลื่น
ตัวนี้ ระวังลื่นเพราะว่า
มันเป็นหิน
เปิดน้ำใสแล้วก็มีหินนะคะเราจะมาข้างน้ำตกเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็จะเป็นทางลง
การฟอ
สวยไหมคะลูก สวยกว่าเดิมมากเลยนะคะนี่นะคะเราจะเห็นรูปนะคะ
สวยมากเลยค่ะ
รูปแกะสลักหินอ่า แกะสลักหิน นี่นะคะสวยงามมาก
อ๋อไปเหยียบอีกแม่แม่ขึ้นรถเด้อ
ตรงนี้เขาไม่ให้ขึ้นไปนะคะ อ่า สวยงามมากเลยมองมุมนี้
แม่ความจริงเราไปทางนั้นก็ได้นะ
มุมนี้ก็สวย
แม่ครับเราไปทางนั้นก็ได้
เอาไปถ่ายรูปหน่อยลูก ยืนตรงนี้ อ่ะ action สองสามแชะ
หนึ่ง ไปเราไปทางนั้นก็ได้ค่ะ
นี่นะคะ
พี่วาดไปไหน
คือ
แม่ครับมาทางนี้
ประติมากรรมนะคะ แกะสลักหินนะคะ
แม่มาทางนี้
โอเคค่ะนี่พญานาค
นะครับ
หัวอยู่ตรงนี้เข้ามานี่มานี่ลำตัวนะคะ
ไปก่อนนะไปก่อนนะ
จ้าจ้า ฟึบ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 แล้วก็ไปสู่หางที่เราเดินผ่านมา อยู่ข้างๆน้ำตกตรงแกะสลักนะคะ
ก็เป็นลูกนี้
ต้นไม้บัง เนี่ยแต่ก่อนไม่มีต้นไม้ตรงนี้นะคะเขาเพิ่งเขาก็เอามาปลูก มันจะเป็นแกะสลักหินนี่พระพุทธ
อยากโยนเหรียญจังเลยแต่
เห็นไหมคะนี่หลวงปู่ ขึ้นไปข้างบนนะคะ จะมองเห็นนะคะ ขึ้นไปตรงโยนเหรียญนะคะ เราจะมองเห็นแต่ว่า ในตอนนี้ก็คือน่าจะเริ่มปิดแล้วเพราะว่า
ยังไม่เริ่มปิดเห็นไหมเขายังซื้อเลยเนี่ย
ดึงดึงดึงเอาคือทางขึ้นทางนี้ นี่นี่นะคะ
แต่ก่อน
ขึ้นมาแล้วค่ะ เราขึ้นมาตรงนี้แล้วค่ะ สวยไหมคะ
แต่ก่อนคือเขายังสร้างไม่เสร็จนะครับ
ลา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 
ลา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 พายอเหรียญหน่อยนะคะ
สวยงามตา เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาโยนเนาะ เพราะว่าเราจะ
กลับแล้ว
ใช่ค่ะ อ่า โยนเหรียญร้อยพุทธบาทนี่ค่ะ ลูกแกะสลัก หินนะคะ ที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ว้าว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  รู้ว้าวว้าวสวยงาม
ไม่ใช่สิบเอ็ดนาฬิกาหนูได้ยินว่าห้าโมง
สาธุค่ะ เห็นไหมเราขึ้นมาช้า
หนูได้ยินว่าห้าโมง หนูได้ยินว่าห้าโมงอ่ะ ก็ไปก่อนละ
ไปขึ้นรถเลยค่ะ ขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวรอคันใหม่ก็ได้
เดี๋ยวรอคันใหม่ก็ได้ไหม ชิดกันไหม
มันฮะ
ไปไปขึ้นไปเลยก็ได้ ชึบชึบชึบ
แม่ไม่มีที่นั่ง
หนูก็ขยับให้แม่นั่งหนูนั่งตักแม่
โอ้ยแม่เอาเซลฟี่มาอย่างดีแต่แม่ไม่ได้ชาร์จแบต
โอเค ฮัลโหล
มีคนขึ้นมาอีก
มันโดนที่
มาพ่อใหญ่อันเดี๋ยวก่อนพ่อใหญ่ถ่ายวิดีโอสั่นนะ
แม่จะไหล
คุณอะ เบรกกัน เบรกเดียว
คือแบบ
เหมือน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 พ่อพาเราขึ้นตรงนั้นพ่อบอยพ่อพาเราขึ้นตรงอะไรนะ อ่า
และถึงแล้วถึงแล้ว
ลุงพ่อใหญ่เนี่ย
อ๋อ เป็นไงบ้างคะ โอ้ ล้างเจลล้างเจลลูก มาล้างมือด้วยค่ะเด็กๆ ล้างมือนะคะเด็กๆล้างมือค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะกับวัดถ้ำผาแด่นนะคะดูนะคะถ้าถ้าช่วงเทศกาลที่ ไม่มีโควิด สิบเก้า นะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าโอ้โหการเข้าแถวยาวขนาดไหนนะคะเพราะว่าตอนมานี่คือคือไม่ได้แบบนี้นะอันนี้ก็คือแบบมาถึงก็คือได้ขึ้นรถขึ้นเลยแต่ทุกครั้งที่มานะคะในช่วงนักท่องเที่ยวเยอะนะคะ เราจะได้ต่อแถวยาวมากนะคะ
นี่นะ
นี่คือจุดขึ้นรถนะจุดขึ้นรถดูสิเขาก็จะมีการต่อแถวโน่น
ชื่อไอติม
เนี่ย ยังไม่สุดแค่นี้นะคะมันยังมีแถวไปตรงโน้นอีกนะคะในช่วงที่มาตอนนี้นะคะเราก็เป็นที่เรียบร้อยนะคะกับการมา
โอเค
เที่ยวจะเรียกว่าเที่ยวแบบ ไฟแลบก็ได้นะคะ <laughs> ไฟร้อนก้นมากเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะห้าโมงแล้วแล้ววันก็จะเริ่มปิดห้าโมงแล้วรถก็จะเริ่มนะคะเริ่มจะไม่มาส่งเราแล้ว <laughs> เราก็ต้องรีบมาให้มันทันรถนะคะเพราะว่า เรามาค่ำเกินไปนะคะเดี๋ยวครั้งหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาให้เร็วมากกว่านี้นะคะ แต่วันนี้ก็คือแบบโอ้โหได้ชมวิว ถือว่าโอเคแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งลิงให้กับ ช่องรองตุ๊กครูอ๋อย channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ